รีบหาที่ซ่อนเลือก2หมายเลขที่คุณคิดว่าจะเอาตัวรอดจากผมได้ ถ้าตายสามารถกดไลค์และกดติดตามเพื่อเลือกใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง เอาล่ะก่อนเริ่มเกมอย่าลืมชวนคนที่นั่งข้างๆมาแข่งกันด้วยนะ <coughs> ก๊อกก๊อกก๊อกปัง <laughs> บ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหมนะ อุ๊ยอะไรเนี่ยฮะมาซ่อนที่โล่งทำไมอ่ะก็โดนไปนะน้อง <laughs> เฮ้ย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 ไปไหนไปไหน โดนอยู่ดี <laughs> โดนไปด้วย <laughs> โดนคู่บอกเลย <laughs> ใครต่อดีซ่อนไม่เนียนเลยพวกเนี้ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ อุ้ยเสียงอะไรโดน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอุ้ยโดนอยู่ดี <laughs> มาซ่อนบนเตียงก็ได้นอนยาวนะน้อง <laughs> ไม่เนียนเลยพวกน้องเนี่ยเอาใครดีนะใครดีห้องนี้มีไหมเนี่ยอุ้ยเสียงใครตดวะจะเอ๋โดนโอ้โหตดตาย <laughs> เอาใครดีนะอย่างอุ้ยโดนหมายเลข4 <laughs> มาแอบตรงนี้ไม่เนียนเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงโทรศัพท์อุ้ยโดน <laughs> เสร็จชาร์จไปละ จบแล้วมีใครรอดบ้างคอมเมนต์มาใครไม่รอดไปไม่ต้องเสียใจกดไลค์และกดติดตามไว้เกมหน้ามาแก้มือขอบคุณเครดิตจากคนนี้ด้วยครับ